สวัสดีค่ะสำหรับเจ้าของ Clinic หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่กำลังทำการตลาดอยู่ในตอนนี้ อาจจะกำลังเจอกับความท้าทายเดียวกันอยู่ นั่นก็คือการแข่งขันที่สูงมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ วันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยกันในหัวข้อ คุณค่าเหนือราคาค่ะ เพื่อที่เราจะได้มาหาคำตอบกันว่า การตลาด Clinic ในยุคใหม่ ๆ เนี่ยควรจะเดินไปในทิศทางไหนกันแน่ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่สำคัญมาก ๆ ข้อนี้เลยดีกว่านะคะ ในวันที่การแข่งขันสูงขนาดนี้ การลดราคาเพื่อดึงดูดลูกค้าเนี่ย คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ Clinic ของเราจริง ๆ หรือเปล่าคะ งั้นเรามาเข้าเรื่องแรกกันเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เชื่อว่าเจ้าของ Clinic หลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสงครามราคา ที่มันดูเหมือนจะเป็นเกมที่ไม่มีใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริงเลยค่ะ คือเรามักจะเห็นกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะว่า Clinic ต่างๆ ก็จะใช้กลยุทธ์ตัดราคา หรือว่าทำโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถมเพื่อกระตุ้นยอดขาย ซึ่งเมื่อก่อนมันก็เคยได้ผลดีนะคะ แต่ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าในวันนี้กลยุทธ์นี้อาจจะไม่ได้ผลดีเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ และตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการเราซ้ำๆไม่ใช่เพราะว่าเราให้ส่วนลดที่เยอะที่สุดนะคะ แต่เป็นเพราะพวกเขารู้สึกดีกับประสบการณ์ที่ได้รับจากเราต่างหาก ความรู้สึกดีเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันให้ลึกลงไปอีกสักหน่อยนะคะว่าทำไมการใช้ราคาที่ถูกกว่ามาเป็นจุดขาย ถึงกลายเป็นเหมือนกับดักของธุรกิจไปได้ค่ะ จริงๆ แล้วมันมีเหตุผลหลักๆ อยู่ 3 ข้อเลยค่ะ ที่ทำให้การแข่งด้วยราคาเนี่ยมันไม่ใช่กลยุทธ์ที่ยั่งยืนอีกต่อไป อย่างแรกเลยคือลูกค้าสมัยนี้มองหาความเชื่อใจมากขึ้น ไม่ใช่แค่เห็นว่าที่ไหนถูกที่สุด 2 ก็คือต้นทุนธุรกิจที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นค่ายา ค่าจ้างพนักงาน หรือแม้แต่ค่าการตลาด ซึ่งมันก็บีบให้กำไรเราน้อยลงไปเรื่อยๆ และข้อสุดท้ายคือลูกค้าในยุคนี้ฉลาดขึ้นมากๆค่ะ เขามีข้อมูลเยอะแยะไปหมด และมองหาประสบการณ์ที่มันตรงกับความต้องการของตัวเองจริง ๆ ลองมาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ จริงอยู่ที่ว่าการลดราคาเนี่ยมันอาจจะช่วยให้เราปิดการขายได้เร็วขึ้น แต่มันก็เป็นแค่เกมระยะสั้นเท่านั้นเองค่ะ ในขณะที่ความเชื่อใจที่ลูกค้ามีให้กับ Clinic ของเรา คือเกมระยะยาวที่จะทำให้เขาอยู่กับเราไปได้นานกว่ามากเลยค่ะ ส่วนเหตุผลข้อที่ 2 อันนี้น่าจะกระทบกับทุกคนโดยตรงเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นค่าพนักงาน ค่ายาและเวชภัณฑ์ หรือแม้กระทั่งค่าโฆษณา ทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดเลยใช่ไหมคะ การที่เราลดราคาลงไปเรื่อยๆ ก็เท่ากับว่าเรากำลังบีบกำไรของตัวเองให้เหลือน้อยลงไปทุกทีทีค่ะ เพราะการแข่งด้วยราคาไม่ใช่คำตอบ แล้วทีนี้เราจะแข่งด้วยอะไรดีล่ะคะ งั้นเรามาลองหานิยามใหม่ของความคุ้มค่าไปพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือคำว่าคุ้มค่าในใจของลูกค้าสมัยเนี้ยมันไม่เท่ากับคำว่าถูกอีกต่อไปแล้วนะคะสองคำนี้ความหมายต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ แล้วความคุ้มค่าในยุคนี้มันคืออะไรกันแน่ จริง ๆ มันก็เหมือนสมการง่าย ๆ ค่ะ คือการเอา 3 สิ่งนี้มารวมกัน นั่นก็คือ ความมั่นใจที่ลูกค้ามีให้เรา บวกกับผลลัพธ์ที่เขาได้รับว่ามันได้ผลจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การดูแลเอาใจใส่ที่แตกต่างและพิเศษกว่าที่อื่น ๆ ค่ะ อย่างเช่น การโทรติดตามผลหลังการรักษา หรือแค่การจำรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของลูกค้าได้ โห แค่นี้ก็สร้างความประทับใจที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทางเลือกของ Clinic ในยุคนี้เนี่ยมันเลยชัดเจนมากๆค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยนสนามรบจากการแข่งด้วยราคา มาเป็นการแข่งด้วยคุณค่าแทนค่ะ เรามาดูภาพเปรียบเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆ เลยนะคะ ถ้าเราเลือกแข่งด้วยราคาเนี่ย เป้าหมายของเราก็จะเป็นแค่การขายระยะสั้นๆ และผลลัพธ์ก็คือ เราต้องคอยลดราคาแข่งไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาแข่งด้วยคุณค่าล่ะคะ เป้าหมายของเราคือการสร้างความเชื่อใจในระยะยาว ซึ่งผลลัพธ์ก็คือการที่เราได้เป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้า และธุรกิจก็จะเติบโตได้อย่างมั่นคงค่ะ เห็นไหมคะว่ามันต่างกันมากจริง ๆ มาถึงตรงนี้แล้ว หลายท่านน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะคะว่า หัวใจสำคัญของการตลาดยุคใหม่ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย จริง ๆ แล้วสรุปได้ด้วยคำสั้น ๆ แค่คำเดียวเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่าเข้าใจ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ การตลาดยุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่การแข่งกันว่าใครจะขายได้ถูกกว่า แต่มันคือการแข่งว่าใครเข้าใจลูกค้าได้มากกว่ากันต่างหากค่ะ ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ทุกท่านได้ลองกลับไปคิดทบทวนดูสักนิดนะคะว่า ทุกวันนี้ Clinic ของเรากำลังแข่งด้วยอะไรอยู่คะ